สวัสดีค่ะ
เอากล้วยฝากเพิ่นบ่
ช่องแม่ดากกอก
พี่ดา
อ้าแม่จ้ากล้วยนะ
กล้วยบ่
กล้วย
บ่ค่ะ
ให้ก็เอาอยู่ตัวค่ะ
ได้กิน
อันนี้หอยอยุนาร้านนะคะ
แก้เมื่อย
ไปเอาเลยเพราะว่า เอฟ ซี เขาเหมาหมดแล้ว
เอาแม่
ไปถือเอาไปแม่ไปนั่นนั่นหอยหอยอยู่นั่นค่ะ
หอยอยุนาร้านนะคะ
ได้กินแก้เมื่อยค่ะ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
แต่มัน แต่ว่ามันยังบ่สุกเด้อค่ะ
พูดมาแต่เด็กกินน้ำพูด
เมื่อแต่ดอนตาลพุ่น
อำเภอดอนจันทน์
บอกคะ แต่ว่ากล้วยมันหักบ่ทันสุกอันสุกเขาเอาเบิดแล้ว เอาไปให้มันสุกอยู่บ้านก็ได้ดอกเนาะ ว่าเป็นหยังดอกจ้าว่าเป็นหยังดอก เอาโลดจ้า
อ่ะ
อวยอวยพรให้เพิ่นเด้อ
อ่าให้โชคให้มาน
คุณ พ่อแม่นวันเกิดเพิ่นคุณอีหยัง
บ่ อ๋อ
นี่
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆให้ เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญให้อยู่ดีมีแหงให้อายุมั่นขวัญยืนคิดอะไรก็ให้ขอให้ได้อันนั้นเด้อ
นี่
ให้เพื่อนเอาไปปัดกันเลยค่ะ
จ้าเอาเลยจ้านี่ไปแบ่งกันคนละถุงคนละถุง
ไปแบ่งกัน อันบีมันสูงนั่นบ่ให้บ่
เอาโลดจ้า
ขอเงินสิไปกินกับข้าวดอก
จ้า
เนี่ยมันขอเปลี่ยนเนาะไม่ไงนี่
อุ้ยเอาโลดค่ะ
<laughs>
กำลังสิไปเนาะ
จ้า
เฮ้ย นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ได้เอากล้วยมาแบ่งกัน
เดินเด้อ
มานี่
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อวยพรให้คุณสายใยจันทรา
สายใยจันทราผู้คนส่งกล้วย
คุณสายใยจันทราอวยพรให้เพิ่นเด้อเพิ่นเหมากล้วยให้นะ
ให้เหมากล้วยให้ให้เพิ่น อายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อค่ะสาธุ
ค่ะคุณสายใยจันทรานะคะ
สาธุสาธุสาธุหาหา สุขภาพแข็งแรงหาเห็ดมันมาเด้อค่ะ
นี่ค่ะ
จ้า
ให้ได้เห็นมันมานเด้อ
จ้า
แวะมาอีกเด้อมีวาสนาเดี๋ยวมาแวะหากัน
แม่แม่จ้า
นี่นะคะ
เอฟ ซี
ไปได้เห็ดกับแวะมาทางนี้นะเด้อ ขอให้ได้เห็ดหลายๆหุ่นเอากระต้าใส่หุ่น
หลงทางแต่เช้าเลยนะคะ
นี่นะคะไปเก็บเห็ดนะคะ
ก็เลยได้มาแวะ ไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคาและแม่ย่าโสพีเยี่ยมบ้านลุงพลค่ะนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
นี่นะคะเขาก็มาเก็บเห็ดกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเห็ดเห็ดนะคะ
กอกสเตชันด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์
เห็ดกำลังออกค่ะฝนตอนนี้ก็กำลังรินๆนะคะเห็ดปวกก็ออกเยอะเหมือนกันค่ะ นี่นะคะดูบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ นี่ป้ารองมาดามจำลองก็กำลังจะมา ลำนะคะ มาแอบส่องบ้าน นี้ก่อนนะคะ
ถ้าเธอคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ
ขอส่องในเด้อ
มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้
นี่นะคะบรรยากาศยามเช้านะคะ
ส่งเสนอ
มีฟังเพลงเพราะๆไปเรื่อยๆ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
มีค่ะมี
โอเคค่ะ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะงั้นไลฟ์นี้ต้นอ้อขออนุญาตลงก่อนนะ เดี๋ยวต้นอ้อขึ้นไลฟ์ใหม่จะไปฟ้อนอยู่ตรงหน้าองค์ปู่นะคะ ดูบรรยากาศด้วยฝนตกลินๆนะคะ โอเคนะคะ ทุกคน ขอบพระคุณแม่ผู้ใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
ที่อ่าซื้อพวงมาลัยมาให้ต้นอ้อต้นอ้ออ่าวานวานคุณแม่ช่วยเหลือให้ซื้อ
อ่ะขอบคุณนะที่ร้องให้ฟัง จ้าไม่เป็นไรค่ะยินดีนะคะต้นอ้อมีอะไรก็ฝากแม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
จ้า
นี่นี่นะคะบรรยากาศยามเช้านี้นะคะ
โอ้ยขอบคุณที่ลองให้ฟังแน่วงหอปลา
เดี๋ยวก็จะไปดูลำกันนะคะ
แม่ผู้ใหญ่เสียงดีนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อจะเอามาปั้นเป็นหมอลำคณะ มาที่พีทนะคะ
โอ้หมอลำคณะมารีพิษเลยนะคะ
ต้องฝึกหน่อยค่ะต้นอ้อ
นี่นะคะ
อันนี้เราไม่ได้ฝึกเราก็ลองใส่เลย
ก็สอนดูดูเดี๋ยวก็เก่ง
พ่อฟื้นก็กำลังนั่งไลฟ์สดอยู่
สามสิบท่าน
กินอิ่มแล้วบอกข้าวนี่นะหรือยังไม่ทันได้กิน
กินไหมล่ะ
ฮะ
กินไหม
โอ้ยขอบคุณหลายๆเอาหน้าสาวไปสิเด้อแล้วสั่ง
ผมกินข้าวล่ะ ไปขึ้นบักลำไยมาขายละ
เอาไปหึ้นอยู่สิเด้อ
อยู่เฮือนพุ่น
เอา แล้วก็ ขาสั้นเท่านั้นก็หึ้นก็ไม้ได้อยู่บ่
เฮ้ย เบิ่งซ้ำขายซ้ำอึ่ง
บอกขาสั้นเท่านั้นก็ยังหึ้นก็ไม้ได้อยู่เนาะ <laughs> ไปดูบ้านนี้กันค่ะ
เมื่อวานที่หนูนาก็เป็นมาแล้วเนาะ แล้วยังบ้านห้า
อ้าวบ้านนี้ก็กำลังกินเข่าอยู่เด้อ
มาเลย
นี่
ยายไม่ต้องเอาคลิปเขาเขาด่าเขาไม่อันนี้โอ๊ยเรื่องของเขาแล้วกูบ่ได้ด่ากูเอาเต็กกว่า
ทำเราระบายเนาะ
นี่นะคะ มากินข้าวนะคะร้านแม่มาต่อยเด้อนี่
แล้วเมื่อคืนนะกระจับหนู หนูนาเลย
ไม่มีใครห้ามเลยพะนะ
ห้ามให้เขา
อ๋อ
เออไผ่มัน
คนหึนนะ
ห้าม ห้ามพันมันระทึกกำปั้นมันอ่ะ
อืม น้องอ้อมมากินข้าว
กินข้าว
ว่านเนี่ย
ยามเช้าอบอุ่นมากเลยนะ
ติดต่อทอกอะ ไม่มาต่อยไม่ต้องแขวะเขาไม่ได้แขวะเพื่อน
แค่อะไรอะไรวะแค่
เขาแตะอันนี้เพิ่นบอกคอยแขวะเม้นมาโลดอะ
ข้าวดีไปขึ้นอันบักลำไย
มันว่าอะไรถึงว่า อัน
พอแตะเพิ่น อันนี้ก็ว่าเราไปซื้อฝาปิดก็ไม่ไปซื้อ ไม่น้ำไม่ไหลเนาะมีแต่ล้างผี
ปิดเหรอ
ปิดหนัง
นี่ก็จะมีลำค่ะ เดี๋ยวก็จะมีลำกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรำกันนะคะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ มีของไหว้เด้อนี่ มีแคนตาลูปแล้วก็มีกล้วยนะคะ มีบายสี บายสีตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย แล้วก็มีทะเลหมอกด้วยนะ บรรยากาศ ฝนตกเลย ที่เสือตื่นมาตอน
ลองดู เออได้แล้วเอาเลย
โอ้ยไทยบ้านนอกทำความสะอาด
ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีร่มเพื่อ ป้องกัน
โอ้ยหอมอย่างน้อนี่หอมย่างเห็ดไข่บ่
หอมย่างเห็ดไข่ช่วงนี้เห็ดไข่กำลังออก
เป็นอัน มันเป็นมันเป็นยังไงกับมันเป็นเบิร์ดร้านนี้ โอเคแล้วล่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาอันนั้นมาให้ข่อยใส่พัดของมันก็ได้ มันมีอีกข่อยใส่คือสัญญาณมา
นี่นะคะ เอากล้วยมาให้ไทยบ้านนอกเด้อกล้วยของคุณสายใยซื้อเหมาตั้งแต่เมื่อวาน แจกไม่หมดค่ะ แจกให้หมดเลย เอามาให้ไทยบ้านนอกนะคะ ป้าดดอกไม้กำลังจะออก
ครับผม
งามมากเลย
กลายเป็น เอฟ ซี ไทยมันนอกเด้อหมดแล้วนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับสาธุครับผม
กดติดตามช่องไทยบ้านนอกเด้อนะ
ครับ เป็นพี่เป็นน้องกันครับ เดี๋ยวแล้วล่ำแล้วจะเอาผ้ามาเช็ดอันนี้
ค่ะ เอาไทยบ้านนอกลำบ่
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปลำก่อนนะครับพี่น้อง
ค่ะ ไปลำก่อนเด้อไปลำก่อน เดี๋ยวแม่ดาช่วยเช็ดก็ได้ค่ะ มีผ้าเช็ดมันก็เปียกเหมือนเดิม
ครับ
เพราะว่ามันฝนตก
โอ้ย ปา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 ดูสภาพสิฮะ
เล่นน้ำแต่เช้าเลยนิกกี้
เล่นโคลนมานะฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ